เอ้ จับเส้นไม่ได้เลยแตกแล้ว
กลางค่ำกลางคืน คอยหยิบยืนความสุขสู่ครอบครัว นั่งละมี กลีจางและนึกกลัว
ครับผมหนุ่มทองแดงแล่งแร่เถื่อนครับวันนี้หนุ่มทองแดงก็มาเข้าบทเรียนที่สองสำหรับรถไถก่อนที่ว่าจะไป ตัดหญ้าในป่ายางด้วยรถไถ วันนี้ก็ อ่าฝนตกเหมือนเดิม ดินยังเปร็ดๆ <laughs> และก็เดี๋ยว จะทำการย้ายปล่องหน้าบ้าน เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะย้ายกันแบบไหน วันนี้วันนี้หนุ่มทองแดงก็ใส่หางตัดหญ้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำงานแล้ว แต่ในป่ายางก็ยังไม่สามารถเข้าได้ เพราะว่า ดินก็ยังเกิดความชื้น ดินยังเขาเรียกว่า ยังเหลวอยู่ ถ้าเอารถเข้าไปนี้ล้อจมแน่นอน เดี๋ยวจะพาไปดูน้องเต่าเกียนตรากัน น้องเต่าเกียนตรากำลังเตรียม เตรียมที่จะย้ายปล่องหน้าบ้านขยายพื้นที่ ปรับพื้นที่ เราก็หนุ่มตรงนี้ก็ หัด ขับไปในตัว หัดใช้ ผ่านไถหน้า ใช้เขาเรียกว่าคอนโทรล เพราะว่า เราเรียนรู้แน่ ดู เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ย้ายจากตรงนี้ ไปไว้ข้างรถไถกวางนู้ ทำเป็นที่ปลูกต้นไม้ เมื่อก่อนตรงนี้ก็หนุ่มตรงนี้จะปลูก ส้มนาว มะนาวกระถาง แต่ เขาเรียกว่า เอ่อไม่ได้ผล <laughs> พอไม่ได้ผลก็ปลูกต้นไม้ต่อ กลายเป็นว่าต้นไม้สวย ให้พี่มังกรช่วย ระวังมือนะ นี่ ถึงมาดูน้องพี่พัดแน่เห็นไหม <laughs> ช่วยให้กำลังใจ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมรถไถกัน
ผมอะไรอยู่กัน
เอาและตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมเหยียบคลัตช์ เสียบกุญแจ รุ่นนี้ คูโบต้ารถไถรุ่นนี้ก็เป็นสามหกศูนย์แปด ที่หนุ่มทองแดงได้มาเป็นมือสอง แล้วก็ ก็เรียกว่า ระบบยังเป็นรุ่นเก่าอยู่บิดมาด้านซ้าย เพื่อว่า ให้ก็เรียกว่า คอยความร้อนทำงานก่อน ประมาณนับสิบวินาที เครื่องทำงานเตรียมพร้อม เดี๋ยวเราก็ไปทำงานกันเลย ยก ผานใส่หน้าขึ้น ยกหางขึ้น เรียบร้อย หางขึ้นแล้ว
ไม่จริงนะนะ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ เยอะไม่เยอะไม่ได้เลย หรือว่าต้องแกะต้องนั่งนี่นะ หรือว่าต้องนิ่ง
แข้งไม่ได้เลยแตกแล้ว
เออแล้วก็ คล้องไม้เพื่อไม่ให้แตก ย้ายปล่องแบบไม่ให้แตก อ่าแล้วก็คล้องไม้ทำแบบนี้ ค่ะ ทีนี้ก็กลิ้งได้แล้ว อันแรกแตกไปแล้ว <laughs> นี่ทำแบบนี้ทำได้สวย เห็นไหมเราก็กลิ้งได้แล้ว
ครับแล้วก็นี่ก็คือฮานเล็กๆฮานเล็กๆที่ลองทดสอบทั้ง ฝึกหัดทั้งลองฮาน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ดูบริเวณ สรุปคือปล้องแตกไปหนึ่งลูกครับผม <laughs> แต่ใช้ใส่เชือก คล้องแล้วก็ดึงเหมือนเมื่อกี้จะถือว่าโอเคมากแล้วก็ปล้องอีกลูกหนึ่งก็พาไปตั้งที่บริเวณข้างนู้น นี่ นี่ ก็ขยาย ขยายที่ก็ปลูกต้นไม้ <laughs> นี่เสียง เอฟ ซี โทรมาสั่ง ของอีกแล้ว <laughs> นี่ขอเวลาขอตัว ทำภารกิจส่วนตัวบ้างครับผมตอนเย็นๆ เนี่ยที่หนุ่มทองแดงว่าซื้อรถไถมาหัดขับ ขับเล่นๆทางหญ้าในป่ายางทางหน้าข้างบ้าน เห็นไหม มือสองก็ถือว่า ยังอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ยังเวล ไม่อยู่ที่สอง พันกว่าชั่วโมง อืม ไหม ทุกงานทุกงานก็เริ่มต้นจากการที่ว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดครับผมแต่ก็สามารถฝึกฝนได้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสนับสนุน อ่าพาราไวท์มีดกรีดยางหนุ่มทองแดงด้วยครับผม การกรีดยางหนุ่มทองแดงก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆโอเคบ๊ายบาย สนับสนุนโดยมีดตัวที ที่จุดๆหนุ่มทองแดง มีมีดกลาง มีดใหญ่ และประกบมีดกันแกนโอทบของหนุ่มทองแดง พาราไวปุ๋ยน้ำ ธาตุอาหารรองอาหารเสริมท่าเหนือร่องรีดสามนิ้ว ยางออกดีบำรุงรักษาหน้ายางเปลือกงอกเกลียวต้นสมบูรณ์
จะราหายจะแทนปุ๋ยลดต้นทุน